จะแกะ Sunsu จนกว่าจะได้การ์ด rare วง BUS สวัสดีค่ะทุกคนรอบนี้พิงเล่นใหญ่เลยค่ะ สั่งเซตใหญ่ของ Sunsu มา เซตเนี้ยเขาก็จะมีครบทุกรสชาติของเยลลี่
เซต
Sunsu เลยนะคะ ซึ่งในเซตเนี้ยเขาก็จะมีถังอันนี้มาด้วยค่ะ จะบอกว่าถังอันใหญ่มากเมื่อเทียบกับตัวพิงและเนี่ยก็จะเป็นเยลลี่ทั้งหมดที่ได้มาในเซตนี้นะคะ
และ
ครบทุกรสชาติเลยค่ะ ที่จริงจะมีซองดูดด้วยนะคะ แต่พิงเอาซองดูดออกไปแล้วเริ่มเปิดกันที่ซองน้องภูซองแรกเลยนะคะ
แล้ว
น้องภูซองแรกได้เป็นการ์ดรวมอ้าวอันที่สองก็เป็นการ์ดรวมซองที่สามก็ยังเป็นการ์ดรวมของน้องจินวุกบ้างนะคะ
ซอง
ซองของน้องจินวุกเนี่ยเปิดสามซองก็คือเหมือนกันทั้งสามซองเลยค่ะ หรือว่าทุกซองจะเหมือนกันหมดเลยทุกคน ส่วนของน้องคอปเปอร์สามซองก็คือเหมือนกันสามซองเลยนะคะ ส่วนของน้อง เอ เอ เนี่ยมีสี่ซองนะคะ แล้วก็ได้เป็นน้อง เอ เอ ทั้งหมดสี่ใบเหมือนกันเด๊ะเลยของน้องฮาร์ทจะมีทั้งหมดสี่ซองนะคะ
ซอง
ได้เป็นการ์ดสามคนแบบเนี้ยทั้งหมดสี่ใบเลยค่ะเท่าที่ดูแล้วนะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นซองหน้าใครก็จะได้คนนั้นหรือไม่ก็จะได้การ์ดรวมค่ะ แล้วถ้าเกิดว่ามีซองหน้าคนนั้นสี่ซองการ์ดก็จะเหมือนกันทั้งหมดสี่ใบเลยถ้าเราเปิดเจอการ์ด
แล้ว
rare แล้วค่ะทุกคน นั่นหมายความว่าเราจะได้การ์ด rare หลายใบนะสิ แต่ว่าจะมีโอกาสเจอการ์ด rare หรือเปล่าก็มาลองดูกันนะ มาถึงซองของน้องเน็กแล้วซองของน้องเน็กก็ได้เป็นน้องเน็กหมดเลยทั้งสามซองนะคะ แล้วก็ซองของน้องมาร์คคริสก็เป็นของน้องมาร์คคริสทั้งหมดสามใบ
สรุป
ที่เปิดมาไม่เจอการ์ด rare เลยค่ะ แต่ได้ใบซ้ำเยอะมากๆเลย ทุกคนมีเมนเป็นใครคะ ของพี่พิงค์มีเมนเป็นจินวุกขุนพลแล้วก็น้องภู